สวัสดีครับ คลิปนี้จะพาทุกคนมาดูวิธีการทำหลุมเปียกอย่างง่ายๆกันนะครับสำหรับใช้ในครัวเรือนนะครับ เริ่มจากไปหาซื้อ ถังพลาสติกนะครับ ที่สำคัญก็จะต้องมีฝาด้วยนะครับ อันนี้ถังที่ผมใช้วันนี้นะครับ ก็เป็นถังใบ ขนาดกลางๆนะครับ ไม่ใหญ่มาก เมื่อได้ถังมาแล้วนะครับ ก็ หาอุปกรณ์ตัดนะครับสำหรับวันนี้ที่ผมใช้ก็คือเลื่อยนะครับ เป็นเลื่อยมือธรรมดานะครับ ก็สามารถตัดได้นะครับ ตัดที่ก้น ตัดประมาณนี้นะครับ ให้ก้นทะลุเลยนะครับ สำหรับหลุมเปียกนะครับ ประโยชน์ของมันก็คือสามารถใส่เศษอาหารที่เราไม่ได้ใช้นะครับ ที่เหลือจากครัวเรือนเพื่อเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้นะครับ จากที่เราเอาไปทิ้งเปล่าประโยชน์ ก็ ใช้ทำเป็นปุ๋ยได้ นะครับ เศษอาหารที่เหลือกินเหลือใช้ต่างๆ ก็นำมาใส่ในหลุมนี้นะครับ มันก็จะค่อยๆย่อยสลายไปเอง ต้องระวังหน่อยนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ ถ้าหากเลื่อยมือนะครับ อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ เมื่อเลื่อยเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เมื่อเลื่อยเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็ ไปขุดหลุมฝังนะครับ ก็ ฝังบริเวณใกล้โคนต้นไม้นะครับ โคนต้นอะไรก็ได้นะครับ ที่เราอยากจะให้มันสมบูรณ์โตไวนะครับ ตรงนี้ผมจะเลือกที่บริเวณโคนต้นมะละกอนะครับ ก็เดี๋ยวคอยดูว่าสัก 2-3 เดือน คอยดูว่ามะละกอต้นนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ การขุดก็ไม่ต้องขุดกว้างมากนะครับ ก็ให้พอดีกับถังนะครับ เมื่อขุดก็ฝังตัวถังลงไป เมื่อได้ขนาดเรียบร้อย เราค่อยเอาฝามาปิดนะครับ ไม่ยากนะครับ ก็ทุกคนก็สามารถทำได้นะครับ ใครที่ปลูกต้นไม้บริเวณรอบๆบ้านหรือว่าในสวนนะครับ ลองปิดฝาดูนะครับ อันนี้ถังใบเล็กไปหน่อยนะครับ ถ้าจริงๆไม่ต้องฝัง ปากถังนะครับ ไม่ต้องให้ เสมอกับผิวดินนะครับ ให้ลอยขึ้นมาหน่อยก็ได้นะครับ ฝังเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการ เอาดินไปกลบรอบๆหลุมนะครับ ฝานี่สำคัญนะครับ เพราะว่าป้องกันสัตว์หรือว่ากลิ่นนะครับ เพราะว่าเมื่อเราเศษอาหารใส่เศษอาหารลงไป มันจะมีกลิ่นนะครับ อาจจะมีสุนัขแมวมาคุ้ยเขี่ยได้นะครับ นี่นะครับก็ให้ดูบริเวณด้านในหลุมเปียกนะครับ ก็จะเป็นดินเปิดแบบนี้นะครับ คลิปนี้ก็เป็นการแนะนำการทำหลุมเปียกแบบง่ายๆนะครับ เพื่อเก็บ เศษอาหาร ที่เหลือใช้จากครัวเรือนนะครับ เอามาใช้เป็นประโยชน์สำหรับต้นไม้กันนะครับ ก็หวังว่าทุกคนก็คงจะทำได้กันนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ